Baby เพิ่งจะ tummy time เสร็จค่ะ ยังแข็งแรงดี ยังไม่ร้อง แข็งแรงมากเลย อยากทำอีกแต่พอก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวไว้พักก่อน รอมาทำกับคุณแม่ตอนบ่ายๆเนาะ โอ้หนูเก่งค่ะโอ้โชว์โชว์โชว์ พักเหนื่อยเหรอลูก เติมพลังด้วยการกินนิ้วเหรอคะ โอเคเข้าใจได้ เบบีนาตาชาพลิกนะคะ พลิกเพื่อที่จะเอาอีกรอบอ่ะลูก อยู่ดีก็พลิกโชว์อ่ะ เอาไหม เอาอีกเหรอ เนี่ยดูสิโอ้ จะพลิกไปแล้วเดี๋ยวช่วยกันละไหนๆก็ไหนๆละอ่ะเดี๋ยวช่วยเลย อึ๊บอย่างนี้เลยนะคะ โอ้โหเก่งค่ะเก่งเดี๋ยวช่วยนะคะเอามือขึ้นมาข้างหนึ่งค่ะเดี๋ยวได้ช่วยนะคะ อึ๊บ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  นี่อย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะโอ้โหจะเอาอีกรอบนึง พลิกอย่างนี้เลยเหรอโอ้เก่งค่ะ เก่งมากค่ะเก่งมากโอ้โหเก่งจังเลยโอ้ยสู้ๆนะลูกนะ เบบี้เก่งจังโอ้โห นาตาชา โอ้อยากคว่ำเหรอคะ ใช่ไหมคะโอ้โหความพยายามของหนูสุดยอดเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างลูก เมื่อกี้ทำพี่ทำสองรอบเก่งที่สุดเลยค่ะ เก่งนะเราอะ อยากทำเองเลยเหรอเมื่อกี้ ใช่หนูเป็นซุปเปอร์เกิร์ลค่ะ daddy สบายมากเลยเนาะ เดี๋ยวนี้สองรอบคือเรื่องปกติของหนูเหรอ Tummy time มันหมูหมูค่ะ Dad ไหนจะพี่ให้ daddy ดูอีกแล้วพอพอ พักผ่อนบ้างลูกเดี๋ยวหมดแรงค่ะ นะคะ โอ้โหพลิกโชว์อีกแล้วพลิกโชว์อีกแล้วเราก็พลิกโชว์ตลอด พลิกโชว์เก่งจังเลย พลิกทั้งตัวเลยค่ะ